Are you listening? Hear me talk, hear me.
ครับวันนี้ก็มา present เกี่ยวกับความสุขของวัยรุ่นครับ
Tell me to beware. Are you here? Are you there? Is
ซึ่ง PowerPoint นี้ก็ไม่ได้แบบคิดขึ้นมาเองไปการสำรวจมาด้วยจากที่โรงเรียนครับว่าวัยรุ่นมีความสุขเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ ครับอันดับแรกเลยนะครับ วัยรุ่นจะมีสังคมเป็นของตัวเอง สิ่งแรกที่วัยรุ่นนึกถึงก็คือเพื่อนก็แบบการได้อยู่กับเพื่อนก็จะมีแบบสังคมของเขาเช่นการได้พูดคุยก็จะแบบเข้าใจซึ่งกันและกันหรือแบบมีเรื่องเดือดร้อนอะไรบางอย่างก็ต้องมาหาเพื่อนก่อน ซึ่งแต่ละบุคคลก็จะอยู่เพื่อเพื่อได้เพื่อนดีหรือไม่ดีครับ ต่อไปนะครับ วัยรุ่นส่วนมากก็จะได้การศึกษา ซึ่งการศึกษาก็จะได้รุมเร้าด้วยปัญหาต่างๆ ดังนั้นวัยรุ่นก็จะแบบไม่ต้องการความเครียด ในทุกวันนี้เราก็จะมีความเครียดในเรื่องการเรียนเรื่องคะแนนเรื่องอะไรที่แบบไม่รู้ว่าจบออกไปแล้วจะไปเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้นวัยรุ่นก็ต้องมีแบบส่วนที่รีแลกซ์ครับ ที่รีแลกซ์ก็ส่วนมากก็จะเลือกอันแรกก็คือการได้เที่ยว แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่วัยรุ่นต้องการมากที่สุดนะก็คือการได้อยู่กับแบบอิสระแบบ freedom การได้ทำอะไรตามใจตนเอง ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะบางคนบอกว่าถ้าตามใจออกนอกกฎมากไปก็อาจจะเป็นเรื่องแต่เขายังยืนยันคำเดิมว่าเขารู้ว่าเขาต้องการที่จะทำอะไร คือรู้ว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำนะจะมีผลอะไรบางคนบอกเนี่ยไม่รู้ผลอะไรประมาณนี้ทั้งที่แบบเขารู้แต่คือนั่นคือข้ออ้างครับครับผมคือการอิสระครับและทั้งหมดนี้ก็คือวัยรุ่น